สวัสดีครับผมวันนี้ผู้จัดการพิเชษจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ก็จะมาแนะนำรถนะครับ เจ้า TRAVO คันนี้คือจะเป็นตัว 2.8 4TREX นะครับตอนเดียวนะครับมาในชื่อใหม่แล้วก็รูปลักษณ์ใหม่นะครับผมมาดูกันว่าคันนี้ มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับทำให้ TRAVO 4TREX คันนี้มีความหล่อความเท่ แล้วก็ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแนวคิดของ Cyber Sumo Design นะครับ เน้นความบึกบึน แล้วก็แข็งแกร่งของตัวรถนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก็คือชุดกระจังหน้านะครับผม แล้วก็ ตัวโลโก้ 3 ห่วงไม่มีแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวอักษรโตโยต้าแทนนะครับ ถ้าเป็นตัวตอนเดียวอย่างเงี้ยคิ้วตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผมนะครับ แล้วก็ปรับดีไซน์กันชนหน้าใหม่นะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาแล้วนะครับผม นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตัวไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมแต่ว่าจะยังไม่ใช่เป็นแบบ Full LED นะครับโปรเจคเตอร์แต่ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ตัวไฟต่ำนี่ก็คือจะเป็น ตัวโปรเจคเตอร์ครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยก็คือตัวไฟจะเป็น Full LED ก็คือตัวไฟ Daylight จะมีตรงนี้แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมแต่อันนี้ สามารถอัปเกรดได้นะครับผมอันนี้ก็คือไฟที่มาจากโรงงาน แล้วก็ ตัวดีไซน์ช่องตรงนี้นะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปมันก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมอันนี้ก็คือ รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ฝากระโปรงดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มความบึกบึน แล้วก็ทัศนวิสัยนะครับ การดีไซน์ฝากระโปรงใหม่ทำให้มองด้านหน้ามีความเขาเรียกว่าทัศนวิสัยที่ดีขึ้นนะครับ จากที่ผมลองขับดูนะครับ มาดูกันต่อเลยด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวแก้มข้างอย่างนี้ครับโป่งจะมีตีโป่งมากกว่ารุ่นเดิมนะครับทำให้ cover กับล้อแต่งในสไตล์ออฟโรดมากขึ้น คันนี้ก็คือผมลองใส่ล้อให้ดูนะครับ ก็คือสังเกตว่าซุ้ม ช่องตรงนี้มีความใหญ่ขึ้นนะครับ คันนี้ล้อนะครับขอบ 20 นะครับ ขนาด 265 50 ขอบ 20 ใส่แล้วนะครับ ยังใส่ได้เลยนะครับ การเลี้ยวไม่ติดซุ้มล้อนะครับ ใส่ได้ถึงขอบ 20 ซึ่งรุ่นเดิมแบบเรียกว่าซุ้มล้อมันจะเล็กนะครับ ใส่ล้อใหญ่ ๆ เราต้องปรับช่วงล่างใหม่ยกขึ้นนะครับผมแล้วก็ปรับเปลี่ยนปีกนกอะไรครับทำค่อนข้างเยอะแต่คันนี้นะครับ โป่งล้อโตต้าดีไซน์ใหม่ทั้งกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ รองรับการแต่งแบบในสไตล์ออฟโรดได้เลยนะครับ อันนี้คือล้อตัวอย่างที่ใส่ให้ดูนะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมากับโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟอนต์อักษร Hilux ใหม่นะครับ 2.8 จากโครเมียมก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับ มาดูกันต่อเลย ตามือเปิดก็ยังเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะครับ สีขาวก็จะราคาอยู่ที่ 819,000 นะครับ ถ้าสีเมทัลลิกก็จะเพิ่มอีก 7,000 นะครับ อันนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ ตัวดีไซน์กระบะลูกกระบะท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งตัวโป่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ cover กับล้อนะครับ cover กับล้อขอบ 20 เลยนะครับ ปกติถ้าใส่ล้อขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันจะล้นซุ้มนะครับผมแต่เนี้ยตัวโป่งล้อมันก็ออกแบบใหม่นะครับ ให้มีขยายขึ้นนะครับ บางทีเราไม่ต้องไปใส่โป่งล้อด้านข้างเสริมเข้าไปคันนี้ก็หล่อแล้วครับผมอันนี้ก็สัญลักษณ์ใหม่ของระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4TREX นะครับผมนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็จะเป็นไฟดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ แต่ยังคงเอกลักษณ์เป็นหลอดไส้นะครับ ยังไม่ใช่หลอด LED เหมือนตัวท็อปนะครับผมตรงนี้ก็หลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็มาจากเรียกว่าปรับปรุงดีไซน์ใหม่ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับติดตั้งกล้องถอยมาจากโรงงานแล้วนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ กันชนท้ายรุ่นตอนเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะแถมโตต้าก็ใส่เพิ่มของเพิ่มมาอีกก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเลยครับ หน้า 2 หลัง 4 เป็นแบบมี RCTA นะครับ เตือน นะครับ เวลาเราถอยรถนะครับ มีสิ่งกีดขวางข้างหลังนะครับ RCTA แล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับ ก็จะมี BSM Blind Spot Monitor มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เรียกว่า เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของตัวรถคันนี้นะครับผมอันนี้ นะครับ ส่วนตัวตอนเดียวยังไม่มีบันไดเหยียบขึ้นนะครับ แต่เท่าที่ผมดูแล้ว น่าจะ สั่งของตัว ไอ Overland มาใส่ได้นะครับเท่าที่ดูครับ เดี๋ยวค่อยๆ เขาเรียกว่าดีไซน์กันต่อไปครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ เรามาดูภายในกันเลยนะครับ คันนี้ภายในก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ยกเอกลักษณ์ของตัว Land Cruiser 250 มาเลยนะครับ แผงประตูดีไซน์ใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนรูปสวิตช์ของ ตัวกระจกใหม่นะครับ อันนี้นะแต่ว่ายังพับไม่ได้นะครับ แต่ในอนาคตทำได้แน่นอนครับ กดพับได้นะครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับพวงมาลัยสไตล์ LC นะครับ Land Cruiser เลยนะครับผมตรงนี้เพิ่มนะครับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวควบคุมตัวจอนะครับ จอนะครับผมคันนี้ก็ มาเลยครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับผม เป็นจอดิจิตอลมาจากโรงงานเลย แต่ว่าถ้ารุ่นตัวนี้จะเป็นจอ 7 นิ้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น Overland ก็จะเป็น 12 นิ้ว มีขนาดใหญ่ แต่แสดง ความล้ำสมัยของ ตัวจอข้อมูลนะครับ แสดงการขับขี่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ถ้าประตูเปิดก็จะแสดงสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับผม อันนี้ถ่ายให้ดู นะครับผม นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีไฟตัดหมอกมานะครับ สวิตช์รองรับไฟตัดหมอกนะครับผม ตรงนี้มาแล้ว นะครับผม แล้วก็ตัว แอร์นะครับผมมาไล่เรียงมาดูแอร์ก่อนนะครับ แอร์ก็คือจะเป็นแบบลูกบิดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเติมฟังก์ชันของ ตัวฮีเตอร์มาด้วยนะครับ ตรงนี้ เวลาเราขับรถหนาวๆเนี่ยก็คือปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการขับขี่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถแต่ก่อนนะมันจะปรับไม่ได้คือปรับเท่าไหร่ก็หนาวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ โตต้าก็จัดมาให้นะครับผมสวิตช์ ควบคุมทิศทางลมก็มีมาครบแล้วนะครับ มาดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ก็ยกมาในสไตล์ของ Land Cruiser มาเลย นะครับผมแล้วก็มีระบบ Sport Mode นะครับผมตรงนี้ Sequential มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เลือกใช้งานนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโหมด normal sport นะครับผม eco มานะครับแต่รุ่นท็อปมาแล้วนะครับ สวิตช์ตัวควบคุมนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อดีไซน์มานะครับ ใช้งานสะดวกสบายในชื่อเรียกใหม่เป็น 4TREX นะครับผมแล้วก็ตัว Auto Start Stop นะครับ เพิ่มความประหยัดน้ำมันให้กับรถนะครับการใช้งานแล้วก็ diff lock ไฟฟ้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพของรถ VSC TRC ก็มีมาให้นะครับผมจัดให้เลยนะครับ มาดูจอนะครับ อันนี้ก็จะรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีภาพแล้วก็เส้นกะระยะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ เรียกว่าการใช้งานนะครับออปชันนี้กับราคาที่เพิ่มจากรุ่นเดิมประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ เรียกว่าคุ้มจริงๆนะครับผมตรงนี้นะครับผมเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้กับลูกค้านะครับในสไตล์ในหัวในสไตล์เถ้าแก่เลยนะครับสำหรับตัวกระบะ TRAVO 4TREX คันนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แผงตรงนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับ แผงสวิตช์ไฟนะครับ ล้ำสมัยด้วยแผง LED นะครับเบาะนั่งก็ดีไซน์ทรงใหม่ทรงเดิมนะครับ แต่ดีไซน์ผ้าใหม่นะครับว่าลดการอมน้ำนะครับ ดูแลเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ปรับได้แต่ว่าปรับระดับสูงต่ำไม่ได้นะครับตรงนี้แล้วออปชันจัดให้แบบนี้เลยนะครับผมนะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นอันนี้นะครับผมก็อันนี้ให้ดูรถแล้วก็แนวทางการแต่งเดี๋ยวจะมีคันหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสั่งแต่งไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูครับว่าเราแต่งออกมาเจ้า TRAVO 4TREX คันนี้ให้หล่อให้เท่นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้ก็โตต้าจัดให้พิเศษอยู่แล้วครับ ทักทายมาในช่องครับโตต้านครธนสาขาเทพารักษ์ครับ จัดโปรโมชั่นเต็มๆให้อยู่แล้วครับ พร้อมด้วยแคมเปญ Motor Expo นะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานแต่งหล่อๆเท่ๆ จบจากโชว์รูมผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับผม